Dali Story ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมคลีนแบบง่ายๆกัน นั่นก็คือกล้วยอบธัญพืช ส่วนผสมก็มีกล้วยหอม ข้าวโอ๊ต งาดำ งาขาว งาขี้ม่อน เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็ธัญพืชตามชอบเลยจ้า เริ่มแรกก็นำกล้วยหอมมาบดให้ละเอียดก่อน จากนั้นเติมข้าวโอ๊ต งาดำ งาขาว งาขี้ม่อนลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหวานก็อาจจะเติมน้ำผึ้งลงไปได้นิดหน่อยนะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆ เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่ภาชนะที่เตรียมกันไว้ได้เลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการตกแต่งหน้าขนม ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ในครั้งนี้เราใช้เนื้อมะพร้าวอ่อน เมล็ดทานตะวัน แล้วก็เมล็ดฟักทอง ในการตกแต่งหน้าขนมจ้า เสร็จแล้วก็เตรียมเข้าอบกันได้เลย ในครั้งนี้เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจ้า กล้วยอบธัญพืชของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินทีเดียวเลย Enjoy eating นะจ๊ะทุกคน มีความสุขกับการกินกล้วยอบธัญพืชกัน แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ